แล้วในคลิปนี้นะเพื่อนๆก็ผมจะเอาน้องรัตติกาลนะครับผมเออมาทำการ test ขี่อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเออก่อนที่เราจะทำการขึ้นห้าสิบสามมิลนะทุกคน โอเคครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายน้อย racing นะทุกคนเออแล้วในคลิปนี้นะทุกคนก็โอ้ยเอ้ยตกหลุมอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย แล้วในคลิปนี้นะเพื่อนๆก็ผมจะเอาน้องรัตติกาลนะครับผมเออมาทำการ test ขี่อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนเออก่อนที่เราจะทำการขึ้นห้าสิบสามมิลนะทุกคนเรามาทำการ test ขี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าอ่าผมอยากจะขี่ห้าสิบมิลนี้แบบจูๆจ้าดแบบก่อนที่มันจะแบบระเบิดนะเออระเบิดขึ้นห้าสิบสามมิลนะเพื่อนเออ เดี๋ยวขอทำการจวดห้าสิบมิลให้มันแบบ จูๆจ้าดก่อนนะเรารู้สึกว่ายางมันเหมือนแบบยังไงอะ ยางมันอ่อนหรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องลองจอดเช็คลมยางดูก่อนนะเพื่อน ลองเช็คลมยางหลังดูก่อนนะเพื่อนเพราะว่าเมื่อกี้ขี่มาแม่งรู้สึกว่า เฮ้ยยางหลังก็แข็งอยู่นี่ว่ะแต่ทำไมมันรู้สึกว่าแบบ มันในนี่เนาะอะไรวะ มันจะแบบสายๆหน่อยๆอ่ะทุกคน ล้อหน้าปะวะ โอ้ล้อหน้าอ่อนเหรอเพื่อนเดี๋ยวเอาไปเติมลมยางก่อน น้องรัตติกาก็ยังติดหนาอยู่คือเดิมนั้นเพื่อน เนี่ยเห็นไหม <laughs> ติดหนาคือเก่าอ่ะเพื่อน โอ้โหติดหนา <laughs> น้องรัตติกามันต้องไล่สเตอร์เพิ่มขึ้นนะทุกคนเพราะไม่ติดหนาจัดเลยว่ะ ไม่ได้ว่ะ เทเลยละนะ ถามว่าห้าสิบมิลวิ่งดีไหมสำหรับผมก็วิ่งดีนะทุกคนแคมเพลงสุพรรณเนี่ย ตอนเช้าโอ้โหคือแบบ รถมันดูแปลกๆว่ะเพื่อน <laughs> ไม่ค่อยขนาดไม่ค่อยได้ขี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องทำการจอดเทสดูก่อนแล้วกันนะ รถมันดูแปลกๆมาเลยอ่ะตั้งแต่ล้างรถไปอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าน้ำมันเข้าเรือหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะทุกคนไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวขอทำการจอดเทสก่อนแล้วกันทุกคน มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย มันแปลกๆว่ะเพื่อนรู้สึกว่ามัน ยังไงอ่ะ มา โอ้ย โอ้ไม่ติดนะ ว้าว ว้าว มาครับโป้ ติดหนาดูดิ มันหนากว่าเก่าหรือเปล่าวะ หรือว่าหรือว่าเครื่องมันยังไม่ร้อนเลยมันเลยยังไม่เซ็ตตัวเพื่อน ไม่รู้อ่ะ มา ขอขี่ห้าสิบมิลก่อนที่ผมจะหายคิดถึงห้าสิบมิลก่อนแล้วกันทุกคนนะ ตั้งแต่ผมขี่มาเพื่อนรู้สึกว่ารถมันมีแบบอาการแบบแปลกๆนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่า มันแปลกเพราะอะไร <laughs> เพราะผมก็ไม่ได้ขี่นานเหมือนกันเนาะจอดอย่างเดียวนะทุกคนจอดแบบเคลือบเงาอย่างเดียวเนาะเออ มันดูมันมันรู้สึกแบบร่อนๆ เนี่ยติดหนาด้วย <laughs> ประเด็นคือมันติดหนาได้ไงประเด็นอะ โอ้โห เด็กเรียนเต็มรถเลยอะเพื่อน เพราะอะไรจะไปโรงเรียนกันเนาะแล้วเราก็มาทำการเทสรถ <laughs> มา คลัตช์เหมือนไม่จับอ่ะเพื่อน เนี่ยคลัตช์เหมือนมันไม่จับเลยอ่ะเพื่อน ไปแล้วจ้า โอ้ คลัตช์มันไม่จับอ่ะเพื่อน เอาจริงนะ หรือว่าคลัตช์หมดวะไม่ดิผมก็ไม่ค่อยได้ขี่นะ มันจะหมดได้ยังไง มันก็จะหมดเร็วฐานะ <laughs> งงกับรถตัวเองเหรอเพื่อน โอ้ย ผมต้องผมต้องตั้งไอตัว อันนี้ใหม่เนาะ ให้มันไอนี่เนาะ ให้แบบว่าไอตัวเนี่ยเกียร์ทุกคนมันกดลงไปอีกนะครับผมพอรู้สึกว่ามัน มันขึ้นมาสูงเกินอะแล้วขาขาของผมมันเลยยกขึ้นแบบสูงไง จอดออกตัวน่าจะจอดไม่ได้มันต้องไหลออกอะเพื่อน เนี่ยคลัตช์มันลื่นอ่ะมันเหมือนมันไม่จับอ่ะทุกคนแล้วมันก็ ทำให้คลัตช์มันเหมือนแบบลื่นไปเลยอ่ะฟูได้เอาลื่นไปเลยอ่ะเพื่อน อันนี้ขนาดห้าสิบมิลนะทุกคนแต่เสียงแม่งลั่นนึกว่าแต่พวกลูกเท่าไหร่ คอแม่งลั่นจัดเลยเพื่อนดูดิ อยากกินน้ำมันเครื่องมันดันออกมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาการเทสเลยนะเพื่อนว่า มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะทุกคน ไปแล้วจ้า คัดลื่นหรือเปล่าวะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ถามว่าวิ่งได้ไหมมันก็วิ่งได้นะเพื่อนแต่ว่า <laughs> มันดูแปลกๆอ่ะ <laughs> รถผมก็ไม่ได้ค่อยนี่ด้วยเนาะ หรือว่าคลัตช์มันจะหมดวะ หรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งมันแบบ ทำให้คลัตช์มันไม่จับวะทุกคน เอออย่างน้อยก็เอาห้าสิบมิลมา test เล่นก่อนขึ้นห้าสิบสามมิลแล้วกันเออแค่นั้นแหละ เนี่ยติดอ่านด้วย เออไปแล้วจ้า เนี่ยพอรอบขึ้นมามันก็ขึ้นมาเลยนะเพื่อน แปลกเลยอ่ะ <laughs> ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะทุกคน ก็อย่างน้อยก็เอาน้องรัตติกาลออกมาทำการ test ขี่เล่นด้วยอะไรด้วยเนาะเออก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายน้อยracing กันด้วยนะเพื่อนเออจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะเออแบบว่าผมก็กลับมาทำช่องนี้นะครับผมช่องหลักก็บินไปเรียบร้อยนะครับผมก็บอกไปหลายคลิปเนาะว่าช่องหลักก็บินไปแล้วนะครับผม <laughs> มาทำช่องนี้แทนนะครับผมเออไปโอเคแล้วผมแล้วเจอกันใหม่จุ๊บๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่วยกันกระทืบไลค์ให้เยอะๆนะทุกคนช่องจะได้แบบ ไอ้นี่เนาะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนเดิมนะทุกคนจากสามหมื่น sub เนาะ <laughs> กลับมาเริ่มต้นนะทุกคนอ่ะบ๊ายบายครับจุ๊บๆว้า